สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มารื้อพะยางครับ มื้อนี้นายจ้างเพิ่นให้มารื้อพะยาง แรงงานไทยอิสราเอลเฮาครับ งานอิสราเอลก็มีหนักมีเบาแน่ครับพี่น้อง นี่ครับ พากันรื้อออก การเฮ็ดงานก็มีเทื่อเบาเทื่อหนักครับพี่น้อง เทื่อเบาก็สบายอยู่ นี่เทื่อหนักก็เฮ็ดไปสู้ไปครับพี่น้อง แรงงานไทยเฮาครับ มาฮอดพี่แล้ว สู้ไปครับ นี่ครับพี่น้อง มา เข้ามาใกล้ๆ เห็นบ่
ครับ ออด ออด ไปกินอีหยังมาพ่อใหญ่นี่ โอ้ ไปกินหยังมา โอ้ เกินไปหัวหน้า
สู้ไปครับพี่น้อง งานเฮ็ดได้เบิดครับพี่น้อง งานเฮา
ตีลังกาได้บ่ เขาเจ้าถาม
เนี่ยนะ
ตีลังกาได้บ่ เขาเจ้าถามมา
ได้ ได้ นี่ครับพี่น้อง ดึงออกครับ นี่ก็สิรื้อออกเบิดครับนี่ เบิ่งกล้องแว่นไปครับ ที่ว่ารื้อแล้วนะครับ นี่ ดึงแล้วแล้วก็เอาขึ้นไปตากไว้ทางเทิงครับ เอาไม้ทั่งขึ้นไป ทั่งขึ้นไปเกาะครับนี่นะครับ นี่ นี่ก็นี่ แล้วก็ตากไว้ให้มันแห้งครับผม บอกแล้วก็เฮ็ดงานต่ออีกครับนี่ ดึงออกเลยครับ นี่ครับ มาเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดยังบ่ทันได้มาครับ มาสู้นำกันครับ เอาละครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ขอฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์นำเด้อครับ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ